ไปดูบรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชนในเทศกาลสงกรานต์ในช่วงค่ำวันนี้นะคะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าหมอชิตสองค่ะก็บอกได้ว่าเป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวมีประชาชนทยอยเดินทางมารอขึ้นรถบขสนะคะเพื่อที่จะเดินทางต่อไปจังหวัดปลายทางกันอย่างต่อเนื่องไปติดตามบรรยากาศสดๆนะคะกับคุณเฉลิมสิริหนูดีกันค่ะ
ค่ะค่ำนี้บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิตสองตอนนี้มีประชาชนทยอยเดินทางมารอขึ้นรถบขสเพื่อกลับไปเฉลิมฉลองและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยกันอย่างเนืองแน่นส่งผลให้อาคารขนส่งผู้โดยสารตอนนี้นะคะมีประชาชนมานั่งรออย่างแออัดค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในทุกปีจะมีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานโดยในปีนี้ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบเก้า เมษายนนี้บขส.คาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางมาใช้บริการประมาณ หนึ่งล้านสองแสน คน ภาพรวมวันนี้คาดว่าจะมีประชาชนมาใช้บริการประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน คน โดยล่าสุดได้มีการเพิ่มเที่ยวรถอีก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เที่ยวซึ่งจะเพียงพอต่อความต้องการของผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนาและไม่มีปัญหาผู้โดยสารตกค้างอย่างแน่นอน
แต่ในส่วนของวันนี้จะมีผู้โดยสารมาก อยู่ที่ประมาณแสนถึงแสนห้าถึงสองแสนเราจัดบริการเสริมคือเพิ่มอีกจาก หกพัน เป็น เจ็ดพันห้าร้อย เที่ยว อันนี้สามารถรองรับ ก็จากจำนวนเที่ยวที่เราได้รับการสนับสนุนของรถ สามสิบ ประมาณ หนึ่งพัน คันเนี่ยจะมาช่วยเสริมรถในเที่ยววิ่งวิ่งปกติอยู่แล้ว ณ วันนี้ถ้าตั๋วจองเราเต็มตั้งแต่ เก้าถึงสิบสอง เราเต็ม ณ วันนี้ที่ผู้โดยสารมันมีแน่นเนี่ยคือตั๋วที่มีการซื้อแบบปกติ เขาสามารถจะเดินทางมาซื้อวันนี้ก็ยังซื้อและเดินทางไปได้
ในส่วนของการดูแลความปลอดภัย บขส.ได้กำชับไม่ให้พนักงานขับรถดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดและให้พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของผู้โดยสารรวมทั้งมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ภายในสถานีขนส่งและประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนรวมทั้งขอให้ผู้เดินทางมาใช้บริการยังสถานีขนส่งเผื่อเวลาเดินทางอย่างน้อยสองชั่วโมง
ก็ได้นั่งพื้นอะค่ะ ก็คนเยอะมัน อยู่ในช่วงเข้าเทศกาลมั้งคะเขากลับบ้านกันอย่างนี้อยากจะให้เพิ่มที่นั่งอะค่ะเก้าอี้ให้เยอะกว่านี้ ค่ะ ที่ว่างที่ว่างตรงนี้อะค่ะ น่าจะให้มันมีแบบว่ามีเก้าอี้เพิ่มขึ้น
จะให้เขาเพิ่มที่นั่งสำหรับว่าอย่างน้อยๆก็สะดวกสบายหน่อยนะคะ ก็ดูแลดีนะคะ ก็มีตำรวจเดินตลอดอะค่ะ
ในเรื่องของความปลอดภัยในจุดนี้ถือว่าดีแล้วครับ เพราะว่าก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีรปภเขาตรวจตาดูแลอยู่แล้วครับ เรื่องนี้ไม่ไม่มีปัญหาฮะ
เนื่องจากการจราจรบริเวณสถานีขนส่งค่อนข้างหนาแน่น ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกับกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง นำกำลังจากสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อกว่า ห้าสิบ นาย ทั้งในและนอกเครื่องแบบ พร้อมสุนัขตำรวจ แปด ตัว และเจ้าหน้าที่ตรวจวัตถุระเบิด และสิ่งเสพติด ออกตรวจความเรียบร้อยภายในบริเวณสถานีขนส่ง เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์